เชิญทางนี้เลยครับ ต้องขอโทษก่อนนะครับที่ออฟฟิศดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เพิ่งทราบกระทันหันนะครับว่าคุณกษาจะมาในวันนี้ครับ
เพราะคุณไม่เคยเตรียมการอะไรล่วงหน้าไง ถึงได้ทำงานหละหลวม พอบริษัทมีปัญหา ก็รับมืออะไรไม่เป็น ปล่อยให้ลูกน้องต้องเผชิญหน้ากันเอง ส่วนคุณ ถ้าหัวหน้าไม่ขยับ ก็ทำอะไรต่อไม่เป็น ระดับหัวหน้า ไม่มีความกระตือรือร้น พวกที่เหลือก็ใช้ไม่ได้ บางคน ก็ทำงานเช้าชามเย็นชาม แต่ก็มีบางคน ที่ทำงานดี แต่ไม่มีความรักในองค์กร พอเกิดปัญหา ก็พร้อมที่จะหนีเอาตัวรอด รวมๆแล้วบริษัทนี้ ไม่ได้เรื่องสักคน
แต่ทุกคนที่คุณพูดมาเขาก็สร้างผลงานให้กับบริษัทมาโดยตลอดเลยนะคะ
ถ้าผมเป็นลูกค้า แล้วมีพนักงานมายืนเถียงผมฉอดฉอดฉอดอยู่แบบนี้ ผมคงไม่จ้างงานต่อแน่จริงไหม คุณกระเพาะปลา
CEO คนเก่าที่เขาหนีไปอ่ะ เขาเลิกจ้างแม่บ้านไปนะคะ ก็เลยไม่มีใครช่วยทำความสะอาด
ชนเฮียฝากจัดการห้องทำงานให้คุณกษาด้วยนะ คุณกษาครับต้องการอะไรเพิ่มเติมบอกได้นะครับ ชนฝากด้วยนะเฮียไปก่อนไปแล้ว
ผมรู้ว่าคุณมีคำถาม ผมอนุญาตให้คุณถามได้
แล้ว บริษัทของเราจะเป็นยังไงต่อคะ
ทำไม คุณกลัวบริษัทเจ๊งแล้วจะตกงานงั้นเหรอ
พนักงานกินเงินเดือนทุกคนคงไม่มีใครอยากตกงานโดยไม่ทันตั้งตัวหรอกค่ะ
งั้นคุณก็หางานใหม่รอไว้ได้เลย คุณกระเพาะปลา
นี่คุณ เลิกเรียกฉันแบบนั้นสักทีได้ไหมฉันชื่อ
ชนพรรษา ผมจำชื่อคุณได้ คุณเคยส่งชื่อผมร้องเรียนไปที่บริษัททูโกด้วย
คุณยัง ไม่หายโกรธฉันจากวันนั้นอีกใช่ไหมคะ
เรื่องที่คุณด่าผม ตบผม แล้วเอาหมวกกันน็อกฟาดผม เรื่องนั้นใช่ไหม
ผู้ชายอะไรเจ้าคิดเจ้าแค้นชะมัด
ผมรู้นะว่าคุณคิดอะไรอยู่
ฉันขอโทษคุณอีกครั้งก็ได้ค่ะที่ฉันเข้าใจคุณผิดแถมทำให้คุณเจ็บตัวด้วยอ่ะ
ไม่ต้องกลัว ผมไม่หาเรื่องไล่คุณออกเพราะเรื่องพวกนั้นหรอก เพราะผมยังมีเวลาหลังจากที่ผมปรับปรุงระบบการทำงานของที่นี่สมัยที่มันพังๆอยู่ จะมีการประเมินผลงานของพนักงานทุกคน ทุกเดือน ผลของการประเมินจะมีผลต่อการเลื่อนขั้นขึ้นเงินเดือนพิจารณาโบนัส หรือแม้แต่การเลิกจ้าง คุณ เตรียมตัวไว้ได้เลย แต่ก่อนอื่นทำความสะอาดห้องทำงานของผมก่อน ผมไม่ถูกกับฝุ่น